ภิกษุณีคือหญิงที่ได้อุปสมบทแล้ว หรือพระผู้หญิงในพระพุทธศาสนา ความเป็นมา ภิกษุณีเกิดขึ้นในพรรษาที่ห้าแห่งการบำเพ็ญพุทธกิจ โดยมีพระมหาประชาบดีโคตมี พระมาตุชา ซึ่งเป็นพระมารดาเลี้ยงของเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระภิกษุณีรูปแรก ดังเรื่องปรากฏในภิกษุณีขันธกะและอรรถกถา สรุปได้ความว่า หลังจากพระเจ้าสุทโธทนะปรินิพพานแล้ว วันหนึ่ง ขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นิโครธาราม ในเมืองกบิลพัส พระนางมหาประชาบดีโคตมี เสด็จเข้าไปเฝ้า และทูลขออนุญาตให้สตรีสละเรือนออกบวชในพระธรรมวินัย แต่การนั้นมิใช่ง่าย พระพุทธเจ้า